อะไรนะ
ตั้งรวมกันได้นะ
เออใช่เอาข้าวเหนียวที่ตั้งกัน
รวมกันได้อ๋อไม่เป็นไรครับ
ตั้งเป็นถุงเดียวนะ
เอาแต่น้ำดอกไม้ก็ได้เลย
เออใช่ไม่ตั้งถุงด้วยกันนะ น้ำดอกไม้
อันนี้ขายมานานยังครับ
นานแล้ว
นานแล้วนะครับ
โอ้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
เออ นานที่สุดแล้วแหละ
เออ
พอโลกได้ทุกคนก็รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะถ่ายลง YouTube หน่อยนะ
เออได้แหละ
อ่า
รับรองค่ะ
เอ่อ แล้วนี้ช่วงนี้ก่อนหน้านี้ขายดีไหมครับ
หา ขายดีค่ะ
ขายดีนะ
ค่ะ
แล้วรู้อ๋อมันมีกระแสคนที่แบบมีเด็กไปร้องเพลงแล้วก็ทีนี้มันก็ดังพอจะได้ยิน
ไม่มี <laughs> จาก
อ๋อ มันมีกระแสอยู่ตอนเนี้ย มะม่วงมันก็เลยขายดีอ่า
เหรอเรามีแต่ว่าเออปีหนึ่งเราขายแต่หน้ามะม่วงอ่ะ
อ๋อครับ
เออกับข้าวเหนียววันธรรมดาก็ไม่ขาย
ครับ
ยังไม่ขายขายแต่มะม่วงกับข้าวเหนียวอย่างเดียวที่นี่
อ๋อ ครับ
เออ
แล้วทีนี้มันมี
มะม่วงก็มาเองอย่างเงี้ย
ปกติจะกินยังไงฮะอร่อยกับมะม่วงเนี้ย
อร่อยนี่พูดจริงๆอ่ะ เออน้ำหลงไม่ได้อร่อย
อ่า น้ำมะอร่อยที่สุดนะ
นะเอออกล่องก็อร่อย
อกร่องก็อร่อย
เออแต่อกอกล่องอกล่องนี่มันคืออกชาเพิ่งจะมีไอ้นี้จะมีมานานแล้ว
ครับ อ่า
อ่า
แต่ทองดำก็อร่อยเหมือนกัน
เอออร่อยค่ะ
อ่า ครับ
อยู่ที่ก็ชอบทานค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วคิดยังไงกับราคาที่มันตกต่ำตอนนี้ครับ
อร่อยหมด อืม
ราคาที่มะม่วงมันถูกอ่ะมันดีดีต่อแม่ค้าไหม
ถูกเหรอ มันก็ไม่เกี่ยวนะเราถูกเราก็ขายถูกนะ
อ๋อขายถูกอยู่แล้วใช่ไหม
เออ ก็มะม่วงตัวนี้ไอ้ไอ้ทางนู้นไอ้ทางมาถูก
อืม อืม
มันเยอะปีนี้อ่า
แล้วมะม่วงนี่มาจากไหนครับ
มาจากแถวเอ่อพิจิตรค่ะเอาอะไรดีค่ะ
อ๋อพิจิตรอ๋อมาจากไกล
ข้าวเหนียวมะม่วงสอง
ครับ
สองชุดเออได้ค่ะ จ้ะ
เอา
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวนะ
ครับผม
เอาแบบเอาแบบ
เอาสอง
เออเขาบอกว่า ทำเป็นกล่องเดียว
อ๋อจะรวมกันเลยเหรอ
แต่รวมกัน
รวมทั้งมะม่วงด้วยนะ
กัน จ้ะ
อย่างนี้
ร้านอะไรครับ
ล้างเหรอ
มีชื่อร้านไหมครับเผื่อใครจะมามากินตามอย่างเงี้ยครับ
เขาก็ส่วนใหญ่ก็จะ อ่าชื่อก็เจล้างค่ะ
เจ๊ลังอ๋อ
ค่ะ
เจ๊ลังนะ
เจล้างโกโลกค่ะ
อ๋อ เจ๊ลังโกลก
ค่ะ
ช่วงนี้ที่กรุงเทพตอนนี้ก็คือขายดีมากครับแบบ
ใช่ ที่หนึ่งแหละ
ครับ เพราะว่ามีกระแสอยู่ด้วยไง ก็เลยผมก็มาถ่าย
ใช่อ๋อเออ
คือผมก็ผ่านหลายวันแล้วว่าอยากจะกินแหละพอ
เออเหรอลองชิมดูเลยวันนี้จะดู
ใช่ครับพอพอมีข่าวก็เออซื้อมากินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหมด
เออ ใช่
<laughs> วันนี้ก็น่าจะหมดนะ
หมดแล้วเดี๋ยวสี่โมงก็หมดละ
<laughs> ที่กรุง ครับที่กรุงเทพนี่สี่โลขายหมดภายในสองชั่วโมง
อ๋อเหรอ
แบบคนคนมันพอเป็นกระแสคนไทยก็คือแบบ
อ่าใช่
หมดไวมากครับ อ๋อนี่ก็คือสั่งมะม่วงมาขาย
ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับโอ้โหเยอะนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จ้าเยอะค่ะ
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวประมาณนี้ครับผมมากครับ
จ้า ค่ะจ้าจ้าจ้า
ขอให้ขายดีนะครับ
เออไหนเออว่างๆก็มากินก็ได้นะ
<laughs> ครับผม
แต่ช่วงนี้มันยุ่งอยู่พอดีก็จะปอก
อ๋อ
ก็เรา
อันนี้ซื้อมาเหมาลังเลยใช่ไหม
มาเป็นคันรถทันทีก็เออออกนอกไป
อ๋อเป็นคันรถเลยนะ
นี่สามสิบห้าบาทบอกใส่กล่องต่างหาก
สองลูก จ้าใช่ไหมคะได้ได้ได้
อ่าอ่า